ในวันคืนที่มันจะดูโหดร้าย เธอนั้นไม่มีใครเฝ้ามองเธออยู่ ไม่ต้องการอะไรให้ใครได้เข้าใจ
สวัสดี ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โปรเจกต์ที่วางไว้ประมาณ 3-4 โปรเจกต์ เดินหน้าแบบ ค่อนข้าง ติดขัดมากเลย เนื่อง ด้วยจากอะไรหลายๆอย่าง หนึ่ง เวลา ของทุกคนไม่ตรงกัน สักที ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ วิถีคนสองล้อ เล่าข่าวชาวBiker ครัวเล่าข่าว เล่าข่าวพาชิม เราไม่สามารถที่จะเดินต่อได้เลย น่าจะด้วย ทุกคน ที่เรามาทำงานร่วมกัน มี ภาระมากขึ้น เรียกว่าอะไร โตขึ้น ความรับผิดชอบในครอบครัว มีกันเยอะขึ้น ฉะนั้นโปรเจกต์ที่เราจะเดินทางอะไรต่างๆมันเลย เกิดขึ้นยาก ไม่เป็นไร ในเมื่อ เวลาไม่ค่อยตรงกัน ใครมีเวลาก็ทำไป โครงการ วิถีคนสองล้อ เป็นโครงการที่อยากทำมาก ไม่รู้สิ อยากทำไม่ใช่เพราะว่า มันจะ เหมือนกับ สร้าง เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น เรื่องราวของคนสองล้อ ไว้ ฝากไว้ใน โลกโซเชียลเนี่ย ฝากไว้ใน YouTube เนี่ย ไม่รู้สิมันอาจจะแบบ จนเรา แก่ไป ตายไปจากโลกนี้ถ้า YouTube มันยังไม่ล่ม คิดว่าเรื่องราวของคนสองล้อ ซึ่งคอนเซ็ปต์ที่เราเคยวางไว้อะคือเราจะ เริ่มออกเดินทาง ไปหาเพื่อนกลุ่มต่างๆ ที่อยู่ ในทั่วประเทศ เป้าหมายแรกที่เราวางไว้ก็คือ ภาคอีสาน เขาเรียก19 จังหวัดภาคอีสาน คือเราจะไปช็อตแรกเลยคือภาคอีสานเราจะวิ่งไล่ขึ้นไปจาก เริ่มจังหวัดแรกเลยก็คือเริ่มเก็บตั้งแต่ ศรีสะเกษ ขึ้นไปตามเส้นทางตามแผนที่ประเทศไทยวิ่งไปเรื่อยๆจนโค้งกลับมา เลยโค้งกลับมาที่อยู่ในโซนภาคอีสานทั้งหมด แล้วในจังหวัดนั้นๆมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์กี่กลุ่ม อันนี้เราไม่รู้ เราจะต้องเข้าไปจังหวัดนั้นๆแล้วไปถาม ว่าในจังหวัดนี้มีกี่กลุ่มกลุ่มนี้อยู่ตรงไหนกันบ้างอยู่อำเภออะไร โซนไหนตำบลอะไรอะไรประมาณนี้ แต่เราก็จะเข้าไปพูดคุย สอบถามความเป็นมาเล่าประวัติกลุ่ม อะไรพูดคุยกันบ้าง เพื่อบันทึกไว้ เป็นที่มาที่ไปของกลุ่ม ใคร มีสมาชิกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ และอีก อย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือไปหาเพื่อนสมาชิกของกลุ่มต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆแล้วก็อาจจะให้เขาพาไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่า เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนั้นๆ หรือแม้แต่จะเป็น หมายลับหรืออะไรก็ช่างแล้วแต่เขาจะพาเราไป ระหว่างที่พาไปเราก็จะพูดคุยในอย่างเนี้ยพูดคุยกันในเรื่องของ ถามที่มาที่ไปของกลุ่ม สมาชิกกลุ่มแนวทางของกลุ่ม หรือ อนาคตของกลุ่ม เพื่อบันทึกไว้ใน โซเชียลนั้นๆเว็บโซเชียลในเว็บYouTube เนี่ย ผมว่าวันหนึ่งเด็กรุ่นหลังที่เจริญรอยตามขึ้นมาเข้ามาสวมเสื้อสวมอาร์ม โลโก้เนี้ย ได้มาเห็นกลุ่มของตัวเองความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มของตัวเองเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าทำและน่าสร้างสรรค์ไว้ แม้แต่กลุ่มเซมเวอร์ที่ผมสังกัดอยู่ทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วความเป็นมาเป็นไปของกลุ่ม หรือการเริ่มต้นของกลุ่มจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างมี เขาเรียกอะไรมี บริบทมีความเป็นไปความเป็นมาของมันก่อนที่จะมาเป็น Silver ได้ ถ้าใครไม่ได้ฟังหรือใครไม่ใช่เป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งเก่าๆจริงๆเนี่ย เราจะไม่รู้เลยนะ ว่า มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเป็นใหม่เป็นไปเป็นมายังไง ก็จะแค่ เป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้ามาขี่รถ แล้วก็มาได้มาสวมเสื้อวินพอก็ถามความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มเนี่ย ผมว่าตอบไม่ได้ทุกคน แต่ถ้า วันนี้ วิถีคนสองล้อเล่าข่าวชาวBiker เนี่ย ได้ทำ โปรเจกต์นี้ไว้เนี่ย แล้วเด็กรุ่นหลังเขามาเปิดหามาเปิดดูมาเห็นกลุ่มเขาเขาจะรู้ความเป็นมาเป็นไปประวัติของกลุ่ม ตั้งแต่สมาชิกผู้ก่อตั้ง หัวหน้ากลุ่มคนแรกๆอาจจะไม่ทันคนแรกอาจจะไม่ทันคนสองคนสาม ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมาก หัวหน้ากลุ่มหรือประธานกลุ่มที่ผมอยากจะเข้าไปพูดคุยหลายๆกลุ่มก็บางท่านก็ ต้องขออภัยบางท่านก็ได้จากโลกนี้ไปเสียชีวิตไปแล้วอย่างเช่นกลุ่มเผ่าไทยเนี่ย เป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้เลยว่า ผมอยากไปรู้ประวัติของกลุ่มนี้มากเลย ตอนเนี้ย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าสมาชิกของกลุ่มเผ่าไทยเนี่ย จริงๆแล้วเขามี อยู่เท่าไหร่ แล้วยัง สวมเสื้อ ติดโลโก้ติดโลโก้หลังเผ่าไทยอยู่ตอนเนี้ย จะเป็นรุ่นไหน เป็นเจนไหน แม้แต่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ผมแบบ ทึ่งมากเนี่ย อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มฟ้าลั่น ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ เรียกอะไรอ่ะผู้ก่อตั้งกลุ่ม ผู้มีอุดมการณ์แรกๆของการสร้างกลุ่มขึ้นมาไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังเหลือ ที่พอจะพูดคุยกับเราก็ได้ไม่รู้ กี่คน แล้วไม่รู้จะไปตามหากันยังไง ซึ่งสมาชิกรุ่นหลังๆใหม่ๆมา เราก็พอรู้จัก อย่างพี่เต๋าเนี่ยแต่ตอนนี้แกก็ไปอยู่ อะไรวะ กลุ่มอะไรนะ กลุ่ม นั่นแหละแกก็ได้ไม่ติดโลโก้ฟ้าลั่นละ อ๋อไปติดโลโก้เป็ดดำ แบ็คดัก เนี่ยอย่างเงี้ยไปถามแกว่า ผู้ก่อตั้งหรือว่าความเป็นไปเป็นมาเริ่มก่อตั้งขึ้นมา แนวทางของกลุ่ม อะไรเงี้ยผมว่าแก น่าจะพอคุยกับเราได้ ผมอยากทำซึ่งที่เราทำมา2กลุ่ม3กลุ่ม ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น Y2K ที่พี่คมยังคงเป็นประธานอยู่ มันก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มมาอะไรยังไงมีสมาชิกเท่าไหร่อะไรแนวทางของกลุ่มหรืออะไรเราก็ได้รู้เก็บไว้หนึ่งเป็นประวัติศาสตร์ละ2กลุ่มคริสโตเฟอร์ นี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม ที่แบบ แตกแขนงไปเยอะมาก คือสมาชิกได้แยกย้ายไปตั้งกลุ่มใหม่อะไรเงี้ยเยอะมากนี่เราก็ได้ประวัติศาสตร์ของกลุ่มนี้มาไว้กลุ่มนึง แล้วก็กลุ่ม ก็เรียกว่ากลุ่มพี่ใหญ่ในสมุทรปราการ กลุ่ม ปากน้ำไรเดอร์ นี่เราได้พูดคุยได้สัมผัส กับผู้ก่อตั้งกลุ่ม และทุกวันนี้ก็ยังเป็นท่านนี้อยู่ ก็คือพี่หนุ่ม อันเนี้ยเราได้ไปได้เนี่ยเราได้รู้จริงๆรู้จังๆเลยเราได้รู้ลึกๆเลยว่าไอ้กลุ่มปากน้ำไรเดอร์ มันเกิดมาได้อย่างไร ใครเป็นคนริเริ่มคนคิดคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง3กลุ่มเนี้ย เราได้สัมผัส เต็มๆเลย ซึ่งเราถูกบันทึกไว้ ช่อง YouTube 2 ช่องที่เราทำไว้ หนึ่งก็คือ1เล่าข่าวชาวBiker 2ก็คือSilver Life Silver Life Stream Stream as เอ้ย Studio and Stream ชื่อช่องของเราตัวเองจำไม่ได้ นั่นแหละเราได้ ลงไว้2ช่องนี้ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของพี่มะนาว ไอรอนบู เราก็ได้ไว้ เนี่ย ซึ่งกลุ่มเก่าๆแก่ๆกลุ่มนานๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่รีบ ที่จะออกไปทำเนี่ย ผมว่าสักวันหนึ่ง สมาชิกรุ่นเก่าๆก็จะเลิกล้างไม่ขี่บ้าง จากพวกเราไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ถามว่าตอนนี้ กลุ่มของตัวเอง อย่างกลุ่ม Silver เนี่ย ที่ยังอยู่เป็นสมาชิกอยู่จริงๆที่ยังแบบ นับสมาชิกจริงๆเลยที่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มจริง มีแค่2ท่านก็คือ1ประธาน แล้วก็2ประธานกิตติมศักดิ์ ก็คือประธานตัวนี้ก็เป็นพี่เต๋า ประธานกิตติมศักดิ์ของเราก็คือที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเราคือพี่พงศ์ซึ่งเป็นประธานมาตั้งแต่แรกจนมา แกขอหยุดพักเนื่องจาก ด้วยเรื่องของ สุขภาพร่างกายหรือเวลาอะไรของแกก็ขอพักในเรื่องของการเป็นประธานแล้วก็ให้ผู้ก่อตั้งของเราท่านหนึ่งขึ้นมาเป็นก็คือพี่เต๋า เนี่ย ถ้าพี่พงษ์เลิกขี่พี่เต๋าเลิกขี่ แล้วถ้าเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้บันทึกไว้ว่า ก่อนที่จะมาเป็น Silver Thailand ความเป็นมาเป็นยังไง ใครเป็นผู้ก่อตั้ง ใครเป็นคนออกแบบโลโก้ความหมายของโลโก้คืออะไร โลโก้แต่โลโก้มันมีความหมายแม้แต่สีอ่ะ บางกลุ่มเขาก็ยังมีเลยนะ ว่าสีเนี่ย มันมีความหมายกับกลุ่มเขาแล้วมันหมายถึงอะไร เนี่ย เรื่องพวกนี้ น่าไป เก็บบันทึกไว้มากๆผมว่าไม่น่าปล่อยให้มันหายไปจาก โลกนี้อ่ะเอาง่ายๆไม่อยากให้หายไปจากโลกนี้อยากให้มันมีบันทึกไว้ กลุ่มบางกลุ่มก็น่าเสียดาย เลิกขี่กันไปเลยไม่ได้เลยยิ่งมาเจอภาวะ มีโรค เข้ามาเมื่อ 2-3 ปีเนี่ย ยิ่งทำให้แบบ กลุ่มต่างๆไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมกันได้เนี่ย ยิ่งทำให้กลุ่มต่างๆเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ เบื่อหน่ายที่จะ รอให้มันเปิด โอกาสแล้วรุ่งเรืองมาเหมือนเดิมเนี่ย เลิกขี่กันไปเลยขายรถทิ้งเลิกขี่ อะไรประมาณนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ผมอยากทำ อย่างน้อยๆก็บันทึกไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง สมาชิกรุ่นหลังๆ ได้รู้ไว้ ว่ากลุ่มตัวเอง ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ โดยใครบ้าง อุดมการณ์แนวทางของกลุ่มเป็นไปอย่างไร นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เปลี่ยนไปไหม และกลุ่มแต่ละกลุ่มสมาชิกก็ เขาเรียกอะไรเข้าออกเข้าออกไปตั้งกลุ่มใหม่บ้างอะไรบ้างเนี่ย พวกเนี้ย เขาจะได้รู้ว่ากลุ่มเขาจริงๆอ่ะตอนแตกแขนงออกมาก่อนจะมาเป็นเนี่ย แต่ก่อน ผู้ก่อตั้งกลุ่มเขาเนี่ยเคยอยู่กลุ่มไหนมา อะไรอย่างเงี้ย เรื่องพวกนี้ผมว่ามันน่าบันทึกไว้ เอาละ ยังไงก็ต้องเดี๋ยว ลองกระตุ้นสมาชิก เล่าข่าวเราอีกสักรอบนึง ออกมาทำวิถี่คนสองล้อกัน ผมว่า เราน่าจะ จัดสรรเวลากันได้บ้างแหละ อย่างน้อยๆ เดือนหนึ่งมี4อาทิตย์ คนมีงานประจำอาจจะแบ่ง2อาทิตย์ไปให้กับครอบครัว หรือภารกิจที่ตัวเองมีความรับผิดชอบที่ตัวเองต้องทำและอีก2อาทิตย์ ก็น่าจะมาร่วมกันได้ จริงแล้วผมก็อยากออกไปทำคนเดียวนะ เพราะผมไม่ได้ทำงานประจำแล้วตอนวันนี้ อยากออกไปทำคนเดียวอยากไป หาพี่น้องอะไรเงี้ยอย่าไปถามพูดคุยเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเรามันเป็นกลุ่ม ของเล่าข่าวชาวBiker แล้วเรามีสมาชิก เรามีคนทำงานร่วมกัน4คนซึ่งมีพี่เชาหรือพี่ใหญ่ ที่ดูแลเรื่องทางเทคนิคหรือว่า อะไรต่างๆแล้วก็มีจานเป็ด ซึ่งเป็นพิธีกรหลัก ก็ ผม ซึ่งจะไม่ค่อยได้อยู่เบื้องหน้าไม่อยู่หน้ากล้องเท่าไหร่ผมจะไปอยู่เบื้องหลัง ในเรื่องของการเขียนพล็อตเรื่องพา สารงานหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีคนหนึ่งก็เป็นน้องอัพ ซึ่งน้องอัพเขาก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ของกลุ่ม ของ Silver ด้วยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของกลุ่มของเล่าข่าวด้วย แล้วก็ทำหน้าที่พิธีกรด้วย ถ้าบางครั้งก็จะมาช่วยผมถ่ายถ้าเกิดได้หลายๆมุมก็จะมาช่วยผมถ่ายบ้าง ผมก็จะเป็นช่างกล้องด้วย ช่วยกำกับ ช่วยเขียนบท ว่าต้องการถามว่าหา location หรือว่าอะไรประมาณนี้ก็จะทำเพื่อทำงานกันมาเป็นทีมและการอยู่ๆจะไปทำคนเดียวผมว่ามันบางครั้งมันก็ มันทำได้ไหมได้แหละเพราะเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่ต้องวางลงมันไม่ต้องวางอะไรมากมายหรอกแต่จริงๆเรามาเป็นกลุ่มแล้วผมว่าอยากทำเป็นกลุ่มมากกว่า ครับก็ลองดู ผมว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีเวลาแล้ว ที่มีเวลาที่ตรงกันแล้วออกไปทำเรื่องพวกนี้ ก็วันจริงวันนี้ผม อยากจะขี่รถออกไป ไหนๆน้ำมันมันก็แพงละ รถก็ล้างก็ขัดก็เช็ด ยางก็เปลี่ยนมาตั้งแต่ผมลาจากงานประจำมาเปลี่ยนยางมาว่าจะไปขี่เที่ยวที่ ไกลๆหน่อย ก็มีโรค ร้ายเข้ามา ก็ไปไหนไม่ได้ ยางเปลี่ยนมา2 ปีจะ3 ปีแล้ว จอดจนยางแข็งยางบวมเปลี่ยนยางแห้งยางลมแห้งเลยไม่รู้กี่รอบแล้ว มันเครื่องก็เปลี่ยนจน2 รอบแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนอย่างที่เราต้องการเลย วันนี้ก็เลยอยากจะ เมื่อสมาชิกของเรา เวลาไม่ตรงกันก็บอกว่างๆผมจะ ขี่รถเล่นไปเรื่อยๆ เป้าหมายก็มีตั้งไว้ก็คืออยากจะไปแกรนด์แคนยอนที่ชลบุรีนั่นแหละ ก็ เป้าหมายก็คือตั้งไว้งั้นแหละ แต่ก็ขี่ไปเรื่อยๆระหว่างทางมันมีอะไรให้เรา พอดูพออะไรได้ จะถึงไม่ถึง จะไปจนแกรนด์แคนยอนหรือว่าจะ มี โทรศัพท์เสียงดังเข้ามากลางทางว่าเฮ้ยมานู่นมานี่ไปนั่นนี่เจอกันหน่อยดิอะไรแต่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เป้าหมายจริงๆมันก็ต้องตั้งไว้แหละแต่สำคัญสุดก็คือระหว่างทางนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราลอง ไปขี่รถเล่นกันครับ คนเดียววันนี้ลำเดียว เพราะสมาชิกเราก็มีงานประจำกันหมด ส่วนพี่เชาก็ อยู่นนท์ จะชวนแกวิ่งมาสมุทรปราการแล้วไปชลบุรีมันก็ไม่ใช่ที่ ฉันก็วันนี้ไปคนเดียวก่อนแล้วกัน ขี่รถเล่น